ในช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ เรายังคงอยู่กับโอ๊ตเอกนะ Street Funk Rollers สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ
เอ๊ะใครเป็นคนตั้งฮะ Street Funk Rollers
ตอนนั้นผมคิดกับก้อยมือเบสคนเก่านะครับ เอามาจากชื่อเพลงและก็ชื่อวงดนตรีที่เราชอบ
Bay City Rollers
นั่นคือหนึ่งวง แล้วก็อย่างฟังนี่ก็มาจาก Grand Funk Railroad
อ๋อ Grand Funk
นะเป็นวง 3 ชิ้นนะฮะต้นแบบเลย ส่วน Street นี่เป็นชื่อเพลงของ Rolling Stone Street Fighting Man
โอ้ โห เห็นไหม
คือรุ่นนั้นหมดเลยนะครับ
มารวมกันเลยเป็น Street Funk Rollers
ใช่ใช่
ซึ่งสมาชิกรุ่นเดิมก็คือมีโอ๊ตมีกบแล้วก็ไข่คนใช่ไหม
ครับอ่ะมีคุณก้อยแล้วก็คุณไข่ฮะฮะ
เออก้อยก้อยไม่ใช่กบเออก้อยก้อยแล้วก็ไข่ตอนนี้ไข่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แล้ว ใช่ครับ ใช่ใช่
อันนั้นคือออกมาชุดเดียว
ชุดเดียวครับชุดแรกฮะ
ชุดเดียว แล้วก็ไข่เสียชีวิตตอนชุดแรกเหรอชุด
ช่วงที่ซาจากชุดแรกไปแล้วครับ
อืม
ฮะเขาไก่เขาไข่เขากลับไปเล่นกลางคืนเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็สุขภาพเขาไม่ค่อยดีด้วยเขาป่วยแล้วก็เสียชีวิต
อืม อืม
ฮะ
ค่ะตอนนั้นโอ๊ตก็เลยมาได้มาเจอสมาชิกใหม่ก็คือเอกกับณ คือมาเจอ
ก็ครับผม
ณเมื่อวานนี้บอกค้างไว้แล้วเจอในห้องซ้อมใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เอกนี่ก็อย่างที่เอกเคยเล่าคือ ไปไปมามาเพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นตัวเชื่อมคือรุ่นพี่คนนี้เขา มารู้จักผมเอา demo มาให้ฟังของวงคนนี้นะฮะแต่จนทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้ทำเพลงเลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
เขาเรา แต่รุ่นน้องเขาคือเอกเนี่ยมารวมกับเป็น Street Funk Rollers แล้วอะไรเงี้ยก็รู้จักทางนั้น
เออเออ
ฮะ
ค่ะอืมค่ะก็เลยมีกันสามคนแล้วก็ใครเป็นคนแบบเราจะต้องมีการตั้งหัวหน้าวงหรืออะไรไหมหรือทำงานกันแบบพี่น้องเพื่อน
รวมๆกันมานั่นเอง อ๋อไม่ฮะอิสระเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันมากกว่าเพราะว่าสามคนผมว่าคุยง่าย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
พอสามคนปุ๊บแล้วยังไงฮะเราทำเพลงกันก่อนเลยหรือไปหาค่ายเพลงก่อนเลย หรือหาค่ายเดิมที่เราเคยทำแล้ว
เริ่ม ช่วงที่ทำชุดแรกแล้วก็ซาไปเนี่ย ประมาณ5 ปีผมจะมาทำชุด2นะครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือ เรียกกระแสของ alternative มันไปแล้ว
อืมมันมา
แฟชั่นมันไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วพอมาเป็น
เพราะว่าอินดี้ก็เริ่มเข้าไปอยู่ ในค่ายใหญ่ๆกันหมดแล้วเออ
ค่ายใหญ่ ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
พอหลังจากยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็น ยุคอินดี้ถัดมาซึ่ง ตรงนี้เนี่ยไปคู่กันนะถ้าทำที่พี่เปิ้ลถามก็คือทำเพลงก่อนหรือได้หาค่ายก่อนเราได้ทั้งสองอย่างมาพร้อมกันคือ
อ่าค่ะ เอาพร้อมๆกัน
เริ่มทำเพลงด้วยแล้วก็ได้ค่ายด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย โซนี่เริ่มเปิดตลาดที่เป็นอินดี้ด้วยกันขึ้น Black Sheep ขึ้นมา
เป็นเพลง แล้วก็ ใช่ใช่ใช่โอ้
เป็นค่าย sub อยู่ข้างใน
Black Sheep ก็ดังมากเลยนะตอนนั้นอืม
ใช่ใช่ตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็พอได้คุยกับพี่ๆเขาแล้วเนี่ย วงที่เริ่มต้นใน Black Sheep จะมีอยู่สามสี่มีสี่วง
อืม
มี Street Funk Roller มี Scrub
Scrub มา
มี Peach Band แล้วก็
Peach Band
The Wanderer ตอนนั้นนะมี
อ๋อ The Wanderer อ่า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 
อยู่สี่วง นำตอนนั้น
โอเคซึ่ง Scrub ก็ยังคงอยู่ Peach Band ก็
ครับ ยังคงอยู่ฮะใช่ ใช่
Peach ก็ยังอยู่นะ
ก็
ยังร้องเพลงอยู่นุ้ยก็ยังอยู่นุ้ย Peach Band
คุณนุ้ยเขา เป็นศิลปิน เดี่ยวใช่ใช่
โอเคค่ะ
ครับผม
ก็เราก็เลยได้ทำเพลงของเรา
ฮะ เริ่มต้น จากตรงนั้นมาใช่ครับ
ในนามของ Street Funk Rollers เหมือนเดิมและแนวเพลงต่างจากชุดแรกไหมหรือมีความคล้ายๆกัน
ใช่ครับ ค่อนข้างต่างครับชุดแรกคือชุดแรกเหมือน เด็กไม่เคยทำเพลงแต่มีไอเดียแล้วผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้แบบใช้ไอเดียเต็มที่อะไรเงี้ยครับมันเลยไม่มีแรงกดดันอะไรมาก
อืม อืมไม่ค่อยมีข้อจำกัดมากมายอ่ะฮะ
ใช่แต่พอมาถึงชุดนี้เนี่ย เราเอาข้อเสียจากชุดแรกมาลองดูว่าเฮ้ย บางอย่างยาวไปบางอย่างดูเวิร์นเวอร์ไปนิดนึงหรือบางอย่างน้อยไปอะไรเงี้ยเราเลยพยายามจะทำให้มันกลมกล่อมขึ้นบวกกับ
อืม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 
การฝึกทักษะส่วนตัวเริ่มนิ่งขึ้นนะครับจากชุดแรกที่ค่อนข้างมุทะลุดุดันอะไรเงี้ยพอมาชุด 2แล้วก็ทำให้มันค่อนข้างสละสลวยขึ้นฮะเป็นอย่างนั้น
อืมอืม อืมอืม งั้นแสดงว่าStreet Funk Rollers ก็อยู่ค่ายโซนี่ค่ายเดียวไม่ได้ย้ายไปไหนนะ
ฮะจากชุด2อยู่โซนี่มาตลอด
อ๋ออยู่โซนี่มาตลอด
ครับผม
ค่ะ
มีการคุยกันบ้างระหว่างพี่ๆน้องๆในแวดวงแต่ว่าก็เป็นการร่วมเป็นโปรเจกต์เป็นครั้งคราวไปมากกว่าจะไม่ได้ไปร่วมทั้งวง
อ๋อเป็นโปรเจกต์ไปอืม ค่ะ ค่ะพอได้มาทำงานด้วยกัน3คนได้ออกอัลบั้มแล้วมัน อย่างโอ๊ตเองโอ๊ตเคยมีเป็น Street Funk Rollers มาก่อนเนี่ยจะโดนคนเปรียบเทียบหรือคนถามถึงหรืออะไรไหม
ครับพี่
หรือไม่
เปรียบเทียบไม่มีฮะแต่ถามถึงไม่มีตลอดเพราะว่า
อืม
มันกลายเป็นว่า Street Funk Rollers เนี่ย อีตอนมีงานวางแผงเนี่ยคนไม่ซื้อแต่มันหายไปจากแผงแล้วเนี่ย
อืม คนถามหา
ไปถามหาแล้วเนี่ยอย่างที่น้าบอกไปเดินสะพานพุทธนะ
ม้วนละ
อ่าฮะ
ไปเดินโอ้โห
เออ
หลักพันแล้วเนี่ยบางอันนะถ้าเป็นซีดีนะเป็นอะไรเงี้
อ่า ฮะแต่ก่อน
เออ
ยคือ
พัน
แล้วก็
ใช่
นั่นแหละคนก็ถามหาไอ้เราก็เจ็บใจอีตอนมีก็ไม่ซื้อมาซื้อตอนที่มันไม่มีแล้ว
อืม คนเรามักจะเป็นเช่นนี้ค่ะตอนอยู่ตอนมีไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะพอเขาไปแล้วยังไงเนี่ยเอ๊ะไม่รู้พูดถึงอะไร
ฮะ แต่ในข้อดีก็คือ
เออ ค่ะ
ทุกยุคทุกสมัยมีคนถามหาโอ๊ตมาตลอดนะฮะแล้วก็มัน
อืม อืม
เราเห็นลำดับของ generation คือตั้งแต่คนที่เป็น ตอนนั้นเป็นนักศึกษา
ค่ะ
หลังสุดที่เรามารวมกันเล่นคอนเสิร์ต จูงลูกมาดู
เออกลายเป็นคนมีครอบครัวใช่ใช่
คนเดิมอะไรเงี้ยคือแบบมันเราเห็นรุ่นต่อรุ่นมาอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นก็ภูมิใจครับตรงนี้
ยังคิดถึงอยู่ อืมค่ะ ค่ะแล้วทุกคนเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มหมดเลยใช่ไหมหมายถึงว่ามีสิทธิ์มีเสียง มีโอกาสได้เสนอแนะไอเดียหรือว่าทุกอย่างไปขึ้นอยู่กับค่าย
นี่คือข้อดีหนึ่งอย่างของคนที่อายุเยอะกว่าพี่ ผมสามารถกำหนดเขาได้เลยว่าใช่
อืม หมายถึงคุณใช่ไหม อ๋อคุณเป็นคนกำหนดเขาอ่า
อันนี้ยอมรับแล้วยอมรับแล้ว เพลงมาอย่างนี้นะฮะน้องๆแล้วเขาก็จะศึกษาเพลงมาออกน้อง
น้องๆฮะน้องๆหยุดนะพี่เองอ่ะพี่อ่ะพี่
ใช่ใช่
ๆแต่
เข้ามาอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
กำหนดแนวทางฮะกำหนด
ถ้าเขา
อ๋อกำหนด
แนวทางอย่างเดียว
ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะแย้งนะว่าเฮ้ยพี่ผมอย่างนี้ผมปรับวิธีนี้กว่าอะไรเงี้ย
แนวทาง มีแย้งไหมมีแย้งไหม
โอ้มีฮะ
ก็จะเฉพาะลายที่เราจะมาอย่างเช่น
ลายที่ ลาย
ทำ
กลองลายเบสของเรา
ไอ้กลองมาใช่บอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็บอกว่าเออพี่ตรงนี้เปลี่ยนว่าไป
ลายนี้น่าจะเหมาะกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คิดอีกแบบหนึ่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ ช่วงหนึ่งที่อินดี้มาหรือว่า alter มาเนี่ยมันก็โอ้โหใครๆก็เกิดกันวงในวงการใครๆก็เนาะหลายๆวงผุดขึ้นมาทีนี้พอจางๆลงไปแล้วเราอยู่ตรงไหนฮะคู่แข่งเราเยอะขึ้นไหม เรากลัวอะไรไหม
เออ กลายเป็นว่าคนวงที่เคยเป็นคู่แข่งกันอ่ะ ก็หายไปเหมือนกันพี่ก็คือในที่สุดแล้วเราก็กลับมานั่งคุยกันกลายเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยซะมากกว่าจริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ทุกอย่างมันแข่งขันในแวดวงอินดี้อะไรเงี้ย
โอ้ อืม อืม เช่นวงอะไรบ้างไหนลองบอกดิฮะ
เอาจริงเหรอ
ได้ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่อยู่แล้วดิใช่ไหมตอนนี้วงเนี้ยมีอยู่เปล่า
ไม่แต่ยุคนี้ยุคหลังนี้เริ่มมี reunion เยอะอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อ๋อเหรออ๋อไม่เป็นไรหรอกเราเพื่อนกัน
สมัยนั้นเลย แต่จริงๆมันคนละแนวอ่ะมันคนละแบบ
คนละแนวแต่ว่ามันมาออกในเวลาเดียวกันมันก็เลยเหมือนโดนเปรียบเทียบเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
ถ้า Street Funk Rollers เหรอช่วงนั้นน่าจะมีวงก็สครับอะไรเนาะสครับออกไหม
รุ่นนั้นมี ยุคอันเตอร์แรกเลยพี่เออจะมี
อ๋อเออ
โปโยคีเพย์บอย
โยคีเพบอย
เออ
POP
อ่าใช่ปึ้งอ่ะโซอัลซิก
So After Six เออ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นก็จะเป็นวงรุ่นนั้น นั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ตอนหลังนี้ก็มาเจอกันธรรมดาแหละก็ไม่มีอะไร
แล้วส่วนใหญ่ในวงการเพลงแล้วก็พี่น้องกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
แล้วพอเราได้ทำกับโซนี่ทั้งหมดกี่ชุดฮะ
จริงๆ4ชุดครับในนาม Street Funk ใน3ชุดแล้วก็อัลบั้มเดี่ยวของโอชุดหนึ่ง
อ๋อ
ฮะฮะ
แล้วพอโอ๊ตทำเป็นอัลบั้มเดี่ยวแล้วโอ๊ตใช้ชื่ออะไรใช้โอ๊ต Street Funk หรือ
ใช้โอ Street Funk ครับ
ว่า อ๋อนี่ออกมามี3ชุดมีแต่ละชุดเปลี่ยนไหมฮะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแนวเพลงเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนวิธีการอะไรไหม
แนวทางใช่ไหมฮะ สีสันจะคล้ายๆยุคที่เรามาเป็นพวกเรา3คนล่าสุดนี่แหละฮะก็คือสีสันมันจะเป็น
อืม
hard rock ที่แบบว่ามีความเป็นป๊อปกับวาไรตี้
อ๋อตกลง กลายเป็น hard rock นะตอนแรกอาจจะร็อกผสม alter ผสมอะไร
ผสมใช้ seventy เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่หลังๆคือด้วยความที่พอเราเล่นกันชัดๆมากขึ้นนะฮะแล้วก็
เออ เออ
แน่นอนพอนักดนตรีคนใหม่เข้ามามันก็จะเป็นบุคลิกของสองคนนี้ด้วยก็เลยหันหัวมาทางล็อกค่อนข้างมาก
ค่ะ อ๋อ
ฮะเป็นอย่างนั้นไป
โอเค โอเคค่ะแล้วเพลงที่มันเป็น
ครับผม
signature ของ Street Funk Rollers จริงๆคือเพลงอะไร เวลาที่คนยังไงก็ต้องเล่นยังไงก็ต้องร้องยังไงก็
อ๋อก็มีเพลงบนฟากฟ้ากับวาสนาน้อยๆแล้วก็
บนฟากฟ้า อ๋อวาสนาน้อยๆจำได้จำได้เออ
ใช่ใช่ฮะแล้วก็ง่ายดายยังคงเล่นอยู่ครับผม
อื มค่ะค่ะแล้วหลังจากที่เราออกอัลบั้มมานี่เราได้ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเราได้ออกคอนเสิร์ตเยอะแยะไหมคะ
ไปทั่วประเทศครับ
อืม
ช่วงโดยเฉพาะช่วงที่อยู่ Black Sheep นะได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ ส่วนที่ยังคงเป็นแฟนเพลงเหนียวแน่นจนมาถึงทุกวันนี้คือ Street Funk Rollers มักจะเป็นขวัญใจนักดนตรี ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่า
อืมนักดนตรีด้วยกันเองอืม
ใช่ใช่เพราะว่าคนฝึกใหม่ๆหรือว่ามันจะเป็นแบบจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะคือรุ่นพี่บอกว่าเล่นเพลงของวง Street Funk สิน้องๆก็จะเริ่มไปหามาแล้วทุกวันนี้ก็จะยังมีนักศึกษาดนตรีใหม่ๆรู้จักเราอยู่กันอยู่เสมอครับ
อืม อืม อืมก็เรียกว่ายังไงเราก็ยังผูกพันกับดนตรีนะคะ
ใช่ครับ
ก็สรุปแล้วก็ทำกับโซนี่มา สี่นะหรือสี่ชุดสี่ชุดนะคะสี่ชุดอืมก็ถือว่ามีหลายๆเพลงที่คนยังจำได้อยู่และอยู่ๆStreet
สี่ชุดใช่ใช่ครับผม
Funk Rollers ก็ดูเหมือนว่าจะเงียบหายไป
ใช่
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วอะ
ถ้านับเฉพาะของผมเองเนี่ย15 ปีครับ
15 ปี
15 ปีแล้ว
15 ปี คือเขานับต่างกันแล้วนะเขาบอกเขานับของเขา15 ปี
แต่ใช่ใช่ต้องให้โอกาสเขาด้วย
เขานับของเขา15 ปีเอกนับของ เอกนับของเอกกี่ปีฮะ
โอ้ผมไม่กล้านับจำไม่ได้
เพราะว่าพอเอกพอหยุด Street Funk Rollers เอกก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นใช่ไหม
ก็ผมก็มีทำอย่างอื่นมากเพราะว่าอย่างสอนดนตรีก็ยังสอนอยู่ปกติแล้วก็รับงานอย่างอื่นเพิ่มอะไรอย่างนี้
อ๋อยังสอนอยู่ มา อืม
ว่าไปเรื่อย
อ๋อเริ่มทำงานเดี่ยวแล้วไม่เกี่ยวกับใคร จาก Street Funk Rollers จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปี10มั้ยถึง10กว่า
ถึงไหม
ถึงตั้งแต่ปี2002
เอ้าถึงแล้ว
2002โอ้ก็ประมาณ
10 ปี10 ปี
แต่ไม่รู้ตัว
ก็น่าจะใกล้ๆกันนะ
ครับครับใช่ครับ
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยนะคะว่าและช่วงที่เขาหายไปเขาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะเผื่อไปทำอย่างอื่นที่แตกต่างจากดนตรีไง
ครับ ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ